สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็กอเวเคนะครับ วันนี้นะผมเนี่ยจะไปหาอาจารย์น้องต้นมันนะ เพราะว่า จะไปถามอาจารย์น้องต้นมันว่า ผมเนี่ยจะช่วยเด็กได้ยังไงมั่งนะ เพราะว่าเด็กเนี่ยติดอยู่ในถ้ำนะ ลูกของสมิงนั่นแหละครับ ทุกคนก็ที่ผมเนี่ยไปช่วยเมื่อวานก็ช่วยไม่ได้เลย ก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะ ก็แดงเนี่ย กับผมเนี่ยเข้าถ้ำไปเมื่อวานเนี่ยเกือบออกมาไม่ได้นะ แบบตัวเนี่ยติดอยู่ข้างในแบบ เป็นชั่วโมงครับ หลายชั่วโมงมาก แล้วก็มันก็คอยปิดปากถ้ำไม่ให้ผมกับแดงเนี่ยออกไปนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปถามอาจารย์น้องต้นมันว่าเด็กคนเนี่ย ยังมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า ก็วันนี้ผมจะพาน้องต้นกล้าไปด้วยนะ
ชิเดกาย
โอเคทุกคนก็ถ้าไปหาลูกสมิงเนี่ยผมจะไม่พาน้องไปเพราะว่ามันอันตรายแล้วมันไกลด้วย โอเค เดี๋ยวขอตัวไปถามอาจารย์น้องต้นมันก่อนว่าเด็กคนนั้นเนี่ย มีชีวิตอยู่หรือเปล่า หรือว่าจะต้องช่วยเขายังไงนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ไปกันทุกคน ผมว่าอาจารย์น้องต้นมันเนี่ยน่าจะอยู่นะ ก็ผมเนี่ยเคยเอาผลไม้มาให้ท่านเนี่ย ท่านบอกว่าท่านเนี่ยปวดท้องนะ
ปา
ท่านเลยไม่กินนะทุกคน
ปา
ไป เนี่ยเสียงนกร้องแบบเต็มไปหมดเลย โอเคทุกคนไป ไปกันต่อ นี่ก็ถึงหน้าถ้ำของอาจารย์ละ ก็เดี๋ยวจะลองไปขอของดีนะ ว่าเราเนี่ยจะไปช่วยเด็กคนนั้นได้หรือเปล่านะ ต้นกล้าอาจารย์อยู่เปล่า อยู่เหรอ ไปไปไปกราบท่านเร็ว ก็ท่านไม่อยากให้เข้าไปถ่ายใกล้ๆนะทุกคน เออพ่อ อย่าลืมมาเชิญผู้เซอร์เสีย เด็กคนนั้นผมถามก่อนนะว่าเด็กคนนั้นเนี่ยยังมีชีวิตรอดอยู่หรือไม่นะ เสียงอะไรไม่รู้นะด้านล่างนู่น ผมว่าน่าจะเป็นกุมารของท่านนะ โอ้โอ้อ่ะ พุทเซอร์นะ
โอ้โอ้
อาจารย์น้องต้นมันบอกยังมีชีวิตอยู่นะ
อืม อืม อืม
เฮ้ย ก็ได้เชือกผมมาด้วย ผมว่าน่าจะให้ผมเนี่ยเอาไปจับไอ้คนที่จับลูกสมิงไปนะ ที่อยู่ในถ้ำเนี่ยไอ้ตัวประหลาดนั่นน่ะ ไม่รู้ว่าคือใครเหมือนกัน
อืม
เมีย นี่นะ ต้นกล้าถือไว้ ถือดีๆนะ ก็ไม่รู้ว่าคนที่จับเด็กคนนั้นไปอะคือใครนะผมจะลองถาม อาจารย์เขา เออเป็นนั่นแหละ
อืม
ฮะ โอเคเป็นนั่นแหละ โอเคเป็นนั่นแหละ
เออโอเคอืม เออเออ
เหมือนผมดีนะอาจารย์น้องต้นมันบอกว่าเขาเนี่ยคือพวก
เออ
พวกปีศาจประมาณนะครับที่จะเอาเด็กเนี่ยไปบูชายันในถ้ำนะ ก็ถ้ำที่ผมไปเมื่อวานเนี่ยไกลมาก แล้วก็ข้างในเนี่ยลึกมากเลยนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เด็กคนนั้นอ่ะเป็นยังไงมั่ง เลยต้องมาขอให้อาจารย์น้องต้นมันเนี่ยช่วยเหลือนะ ก็ อาจารย์น้องต้นมันบอกว่าให้ผมเนี่ยเอาเชือกไปมัดไอ้คนที่ จับ เด็กคนนั้นไปนะลูกของสมิงเนี่ย นี่นะ ก็เหมือนว่าสมิงเนี่ยจะอยู่ด้านบนนู่นเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยได้ไปตามหาลูกเขาบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเขาเนี่ยเริ่มไม่มีแรงนะทุกคน จากที่แดงบอกมาเมื่อวานนะ ก็คนเมื่อวานเนี่ยเหมือนว่า จะแข็งแรงมากเลยอะ มุดถ้ำออกถ้ำแบบสบายเลยนะ ผมกับแดงเนี่ยตามไม่ทันเลยอะ แล้วก็โผล่หายแบบงงมาก เชือกนี้นะก็เป็นเชือกที่เคย มัดสมิง ครั้งหนึ่งนะแล้วก็แบบว่ามัดอยู่เลยนะทุกคน แบบว่าดิ้นหลุดไม่ได้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองขึ้นไปบนถ้ำนั้นอีกครั้งแล้วก็เอาเชือกเนี่ยลองไปมัดมันดู ไม่รู้ว่าจะจับตัวมันยากหรือเปล่า ต้องพยายามเข้าไปชิดมันแล้วก็จะเอาเชือกเนี่ยมัดดูนะ แล้วเด็กคนเนี้ยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของถ้ำเหมือนกันเพราะเมื่อวานเนี่ยได้ยินแต่เสียงร้องอยู่ในถ้ำนะ หาตัวก็หาไม่ได้ ผมก็ไม่เคยเจอตัวเหมือนกันแต่แดงเนี่ย เคยนะเจอนะ นี่ ต้นกะ
ใช่ครับ
เฮ้ย เหมือนอาจารย์น้องต้นมันเนี่ยขออะไรไม่รู้นะ
กอบแก้มโบตัน
เฮ้ย น่าจะขอเคี้ยวหมูตัน อีกครั้งนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองให้อาจารย์น้องต้นมันดูว่าเขาเนี่ยจะให้ผมทำอะไรนะเดี๋ยวเคี้ยวหมูตันเนี่ย อืม จอยกล้าไปให้ดิ นั่งน้อยแหละ แล้วก็ นั่งข้างล่างด้วยก็นั่งข้างล่าง จะไปนั่งเท่ากับท่าน ท่านเนี่ยมีวิชาอาคมเยอะมาก แต่เขาก็คงไม่ถือสานะท่านเนี่ย เพราะว่าก็เห็นว่าเป็นเด็กนะทุกคน ผมท่านเนี่ยยาวมาก ผมว่านะท่านเนี่ยอาจจะท่องคาถาอีกครั้ง ให้ผมเนี่ยเอาเขี้ยวหมูตันเนี่ยไปปราบกับไอ้คนที่อยู่บนถ้ำนั่นน่ะ ที่มันเนี่ยได้จับตัวเด็กคนนั้นไปนะลูกของสมิงนั่นแหละ ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย ลูกของสมิงคนนั้นเนี่ยเป็นยังไงมั่งแต่อาจารย์น้องต้นมันบอกว่ายังมีชีวิตรอดอยู่นะ เหมือนว่าจะโดนเอาไปบูชายัญหรือเปล่า อ่ะต้นกล้าเสร็จแล้วเหรอ นี่นะ น่าจะแบบว่า ท่องคาถาเราให้ผมเนี่ยเอาไปปราบกับคนที่จับเด็กคนนั้นไป ก็ของแดงก็มีอยู่เขี้ยวหนึ่งนะแล้วผมเนี่ยก็ได้มาเขี้ยวหนึ่งเหมือนกัน เหมือนว่าที่แดงเอาไปเมื่อวานเนี่ยมันจะไม่กลัวเขี้ยวหมูตันของแดงเลย ต้นกล้าถือ มา โอเค ก็ท่านเนี่ยได้ให้ของดีมาแล้วนะ ทั้งเชือกแล้วก็เขี้ยวหมูตัน เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปกระแดงแล้วก็พาเพื่อนๆไปกันหลายๆคนนะ ลองไปช่วยเด็กคนนั้นดูว่าจะช่วยได้หรือเปล่า เชือกเนี้ย เคยมัดสมิงนะ เคยมัดสมิงพระอยู่ครั้งหนึ่งมัดแบบอยู่แบบ ดิ้นไปไหนไม่ได้เลยนะ โอเค ก็ เดี๋ยวผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยจะเดินทางกลับดีกว่า ต้นกล้าวันนี้ ถือไว้ ถือไว้ เดี๋ยวขอตัวเก็บเชือกก่อนนะ เอาเชือกเนี่ยใส่กระเป๋าก่อน อะไรต้นกล้า เงียบสงบมากเลยอะที่อาจารย์น้องต้นมันอยู่นะ ไม่รู้ว่าสมิงคนนั้นเนี่ย เขาเนี่ยขึ้นไปอยู่ไหนแล้วนะ เพราะว่าตั้งแต่ที่โดนอาจารย์น้องต้นมันปล่อยไปเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เขาก็ออกตามหาลูกเขาเลยนะ แต่ลูกเขาเนี่ยดันไปโดนจับนะ ไอ้คนนั้นเนี่ยชั่วร้ายมาก ผมว่าวิชามันเนี่ยน่าจะเก่งกว่าสมิง เพราะว่ามันไปแย่ง ลูกของสมิงเนี่ย ง่ายๆเลยนะ จะพาอาจารย์น้องต้นมันไปช่วยเนี่ยก็ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเขาก็ชราแล้วนะ เขาน่าจะไม่มีแรงขึ้นเขา เพราะว่าเขาเนี่ยนั่งสมาธิตลอดท่านเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็จะเดินทางกลับละ เพราะว่าได้จากได้ของดีมาจากท่านเนี่ย สองอย่างเลยนะ ท่านเนี่ยก็ปลุกเสกเคี้ยวหมูตันให้ผมอีกครั้งหนึ่ง ให้ผมเนี่ยเอาไปปราบกับ ไอ้คนที่จับ น้องเขาไป ไปต้นกล้าเดี๋ยวเดินทางกลับก่อน ไปเดินทางกลับก่อนดีกว่า เออ นี่นะ บรรยากาศแถวๆเนี้ย ลมเย็นมากเลยอะ อะไร อะไรต้นกล้า ก็เดี๋ยวผมกระแดงเนี่ย จะ เดินทางขึ้นไปบนถ้ำนะทุกคนแต่ตอนนี้ยังแดงเนี่ยยังไม่ว่างนะ ก็เพื่อนๆอีกหลายคนก็ยังไม่ว่างกัน เดี๋ยวจะรวมคนเนี่ยลองขึ้นไปกันดู ว่าจะไปช่วยได้หรือเปล่า เพราะว่าได้ของดีมาจากอาจารย์น้องต้นมันละไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะมีอะไรให้อีกไหมนะ เดี๋ยวต้องคุยกับแดงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าผมขึ้นไปคนเดียวเนี่ยคงช่วยไม่ได้แน่นอนนะ แล้วก็ระยะทางเนี่ยไกลมาก ถ้ำเนี่ยผมก็จำทางไม่ค่อยได้แล้วด้วย โอเค เดี๋ยวผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับก่อนนะทุกคน แล้วก็จะรีบไปช่วยน้องคนนั้นด้วย เพราะว่าน้องคนนั้นเนี่ย อาจารย์น้องต้นมันบอกว่ายังมีชีวิตอยู่นะ โอเค ขอตัวเดินทางกลับกันก่อน เมื่อวานเนี่ยเหนื่อยมากขึ้นกว่าจะขึ้นถึงเนี่ย โอเคทุกคน เอาต้นกล้าแล้วปิดคลิปให้หน่อย จะเดินทางกลับแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดติ่งแล้วก็แชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ